วิตามินซีเพิ่งถึงนะครับ ขอบคุณคุณแม่ปูนะครับ ที่เมตตาน้องใบบัวนะครับผม
วันนี้มาดูนะคะแม่แม่พ่อควานจะลองให้กินยาวิตามินซี อันนี้จะเป็นจากคุณหมอเลยนะคะที่ส่งตรงมาจาก ได้สองกระปุกนะคะก็ขอบพระคุณนะคะ นะคะคุณแม่นะคะแม่ปูใจดี เอฟ ซี นะคะที่ เมตตาหนูใบบัวนะคะใบบัว นะคะก็ รู้สึกจะคายออกมานะคะแม่แม่ดูค่ะพ่อควานต้องหัดแล้วล่ะให้กินเป็นลูกไปแม่ควานคิดว่าจะรอดไหมเนาะค่ะแม่แม่
นำ
ทำยังไงจะ
คน
เออทำยังไงจะจะได้นะคะคายทิ้งนะคะแม่แม่ทำไงจะกินได้
ไม่กินแล้ว
ให้กินแบบเพียวๆเลยได้ไหมหักเคียร์ครึ่งอ่ะพ่อ
ไม่กินแล้ว ให้แม่กินเลย
โอ้ยไม่ได้นะพ่อควาน
ไม่กินแล้วนะ
แม่ปูขานะคะคือน้องไม่กินเลยนะคะน้องคายออกมา น้องบัวแม่จะเอาแบบเพียวๆได้ไหมเดี๋ยวแม่ขอลองหน่อย อ่ะ ลองกินเพียวๆหน่อยไหมนี่อ่ะของน้องอยู่นี่อ่ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะเอาขนมมาให้กินนะลูกเนาะ กินนะลูกเนาะจะได้เป็นภูมิต้านทานนะลูกนะ
กินผสมกับตัว
กินให้แม่เถอะลูกเนาะกินให้แม่หน่อย กินให้แม่หน่อยเร็ว อ่ะ
ไม่กินผสมกับตัวขนมอ่ะ
ไม่กินเลยค่ะแม่แม่ มัน
ไม่กินผสมกับตัวขนม
ไม่กินเลยนะคะ อาปากคายทิ้งออกมาเลยนะคะ น้องไม่กินได้ไงลูกเนี่ยมันเป็นของที่คุณหมอเขาบอกให้เรากินแบบนี้นะลูกนะวิตามินซีขนาดแท้นะคะก็คือ เป็นห้าร้อยนะคะเม็ดห้าร้อย ห้าร้อยนะคะน้องไม่กินเลยค่ะแม่แม่ทำไงดี จะหาวิธียังไงดีค่ะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ปูอีกครั้งนะคะตอนนี้วิตามินซีน้องมาเดี๋ยวตอนนี้ก็คงจะหาวิธี พากินวิตามินซีก่อนนะคะเนาะ ฝากคลิปนี้ด้วยละค่ะนะคะขอบพระคุณคุณแม่ปูนะคะที่เมตตาและเอ็นดูหนูใบบัวเสมอมานะคะขอให้บุญหนุนนำคุณแม่ปูนะคะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะเด็กอ้วนจ๋า เอาลูกกินขนมก่อนแล้วมา มากินขนมแล้วขนมนี่แล้วหม่อมมั่มแล้วขนมแล้ว ขนมหวานขนมอร่อยเนี่ยลูก มากินขนมก่อน ทำไงจะยอมกินเนี่ยลูก ทำไงจะยอมกินเนี่ยทำไงดี แม่ไม่รู้จะหาวิธีไหนเลย อ่ะ เอ๊ะ กินให้แม่หน่อยสักเม็ดนึงก็ยังดี อ่ะ เอาแล้ว เปรี้ยวมากนะคะแม่ คงจะเปรี้ยวน่าดูนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะหาวิธีทำแล้วกันค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ใบบัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ